ครับทางด้านสทนชเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมลุ่มน้ำน่านคาดการสถานการณ์จะคลี่คลายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชได้ให้ข้อมูลนะว่าจากการติดตามคาดการน้ำในลุ่มน้ำน่านและการระบายน้ำบริเวณประตูระบายน้ำ ดี อาร์ สองจุดแปด บ้านไร่บางกระทุ่มพิษณุโลกเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำครับและเตรียมแผนปรับระบายน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบก่อต่อพี่น้องประชาชนโดยให้ชลประทานเองพิจารณาทำเสนอแผนงานที่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำน่านระยะกลางอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งในพื้นที่ทุ่งบางระกำขอให้พิจารณาเร่งบริหารจัดการน้ำเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำน่านเริ่มลดลงให้เข้าสู่สภาวะปกติภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้โดยคงเหลือปริมาณน้ำค้างทุ่งไว้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะเพื่อเป็นน้ำต้นทุนให้กับเกษตรกรในช่วงปลูกพืชหน้าแล้งในปีหน้านี้เองครับคือปี หกแปดทับหกเก้า นั่นเองฮะ
ใช่ค่ะ สทนช นะคะ ก็จะประชุมค่ะ ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาปรับแผนการระบายน้ำในเขื่อนสิริกิติ์นะคะ หากมีพายุลูกใหม่เข้ามาเติมอีก และคาดว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านก็จะลดลงค่ะ ซึ่งจะช่วยให้แม่น้ำยมนะคะ สามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านของเราได้สะดวกมากขึ้น สถานการณ์น้ำโดยรวมนะคะ คาดการณ์ว่าจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ